ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ผม ฟังคำถามนี้ แล้วถ้าจะให้ผมมีคำตอบ ไม่แน่ใจว่าจะตอบตรงคำถามหรือเปล่า เพราะเขาถามว่า แปด ปีที่ผ่านมาผมเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดผลกระทบกับสังคมไทย ตรงกันข้ามฮะ ผมเห็นความไม่เปลี่ยนแปลง และความไม่เปลี่ยนแปลงที่ผมเห็นเนี่ยมันมีผลกระทบอย่างยิ่ง ต่อสังคมไทย ถ้าสังคมไทยมีความเปลี่ยนแปลงเสียบ้าง ผมว่าเราไม่มากันถึงวันนี้ ความไม่เปลี่ยนแปลงที่ผมพูดถึง ก็คือความไม่เปลี่ยนแปลงเรื่องโครงสร้างอำนาจ ความไม่เปลี่ยนแปลง เรื่องวิธีคิด ของ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมสุดขั้ว ซึ่งหมายถึงนายทุนขุนศึก กลุ่มอำนาจชนชั้นนำ และเครือข่ายผลประโยชน์ที่เกาะกลุ่มกันมาหลายสิบปีในสังคมไทย และเมื่อคนกลุ่มนี้ ไม่ประสงค์ความเปลี่ยนแปลง พวกเขาก็ใช้กำลังใช้อำนาจใช้อิทธิพลหยุดรั้งประเทศไทยไว้ และก็พยายามจะดึงให้ถอยหลัง เพื่อที่จะให้สังคมไทยห่างจากคำว่าเปลี่ยนแปลงมากที่สุดไกลที่สุดเท่าที่พวกเขาจะทำได้ สิ่งที่เกิดขึ้น มันจึงเป็นการรัฐประหาร เป็นการร่างรัฐธรรมนูญเพื่อสืบทอดอำนาจเผด็จการ และเป็นปรากฏการณ์อีกหลายอย่าง เพื่อที่จะสร้างเสถียรภาพแห่งความไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งมันสวนทางกันอย่างยิ่ง กับธรรมชาติของสังคมมนุษย์ มันสวนทางกันอย่างยิ่งกับความเป็นไปของสังคมโลก ความไม่เปลี่ยนแปลงนี้แหละครับ ที่จะทำให้ มันอาจจะกลายเป็นความขัดแย้งใหญ่ทางการเมือง แล้วมันก็อาจจะกลายเป็นวิกฤตการณ์ ที่รอเราอยู่ข้างหน้า ดังนั้น สิ่งที่ผมอยากเห็น ตลอด แปด ปีที่ผ่านมา ก็คือบรรดาคนทุกกลุ่มทุกฝ่ายความคิดในสังคมไทย ยอมรับและเข้าใจความเปลี่ยนแปลง และอยู่กับมันให้ได้ ท่ามกลางความแตกต่างทางอุดมการณ์ ความแตกต่างทางความคิดความเชื่อ ทั้งในมิติของการเมืองสังคมหรือเศรษฐกิจก็ตาม วันนี้เราจะเห็นว่า ไอ้สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงเนี้ย มันไปปรากฏในหลายรูปแบบ ในมิติทางเศรษฐกิจ เราจะเห็นกลุ่มทุนผูกขาดทั้งหลาย แข็งแรงขึ้น มั่นคงขึ้น ขยายพื้นที่ผลประโยชน์มากขึ้นในสังคม รูปธรรมที่ชัดที่สุดที่เพิ่งเกิด ก็คือการถูกคว่ำของพรบสุราก้าวหน้า นี่ไม่ใช่เรื่องเป็นห่วงเป็นใยสุขภาพของประชาชน นี่ไม่ใช่เรื่องการเป็นห่วงสุขลักษณะในการปรุงหรือผลิตสุรา แต่เป็นเรื่องของการตอกหมุดตรึงฐานผลประโยชน์ของกลุ่มทุนผูกขาด ซึ่งมีความสัมพันธ์กันอย่างมีนัยสำคัญกับกลุ่มอำนาจอนุรักษ์นิยม ให้ยังคงเสถียรภาพ และมีหลักประกันว่าถ้ายืนอยู่กับฝ่ายอำนาจปัจจุบัน ผลประโยชน์ของกลุ่มทุนเหล่านั้นจะปลอดภัยได้รับการปกป้อง เราเห็นการประกาศยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ซึ่งผมเชื่อว่าไม่มีรัฐใดในโลกในยุคปัจจุบันที่กล้าประกาศต่อประชาชนและสังคมโลก ว่าบ้านเมืองของฉันมีการประกาศยุทธศาสตร์ล่วงหน้าไว้ ยี่สิบ ปี แล้วกำหนดสิ่งที่เรียกว่ายุทธศาสตร์นี้ไว้ในกฎหมายสูงสุด คือรัฐธรรมนูญ แล้วเขียนลงไปในรัฐธรรมนูญว่าหากรัฐบาลชุดต่อมาไม่ปฏิบัติตาม จะมีความผิดตามกฎหมาย สิ่งเหล่านี้ครับคือสิ่งที่ผมเห็น ผมไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงที่กระทบกับสังคมไทยเลย ผมเห็นแต่ความไม่เปลี่ยนแปลงที่มันกำลังกระทบกับสังคมไทยอย่างรุนแรงในเวลานี้
ค่ะ
เรามีนายกรัฐมนตรีที่เรียกซอฟต์พาวเวอร์ว่าซอฟต์แวร์
ค่ะ
เรามีรัฐบาลที่ทำอะไรต่างๆนานาที่ล้าหลังมากมาย แต่คนกลุ่มนี้กลับใช้อำนาจเพื่อกำหนดว่าสังคมไทยจะต้องเดินไปตามเส้นทางที่เขาขีดในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า
ค่ะคุณณัฐวุฒิคะเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเป็น
ครับ